นะโมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะเจวะ ขอนอบน้อมพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือธรรมบทภาค 4นะมาที่หน้า 27 เนื้อหาที่เราจะแปลวันนี้นะจะอยู่ที่หน้า 27 แล้วก็ 28 ของหนังสือธรรมบทภาค 4 นะครับ เริ่มต้นจากโสเตสังวจเนนะ เป็นต้นไปนะครับ โสเตสังวจเนนะ แต่จะไม่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับในวันนี้เพราะว่าที่หน้า 28 เนี่ยหนังสือเล่มนี้ซ้ำกับหน้า 27 ฉะนั้น จะมาใช้หนังสือเล่มนี้แทนนะครับ แต่ก็เนื้อหาเดียวกันนะ เอาเริ่มต้นนะครับจากโสตรงนี้โสเติมปุริโสเข้ามานะครับ มองเห็นไหมนี่ โสปุริโส อันว่าบุรุษนั้น มังกุภูโต ผู้เป็นผู้เก้อเป็นแล้ววัจเนนะด้วยคำเตสังมนุสสานังของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น การแปลอาจจะ ไม่เหมือนกันกับซ้ายมือนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับนะคำบางคำก็ไม่เป็นไรก็จะพาแปลแบบง่ายๆนะครับตามสำนวนของผมเอง ต่อมาอาหะ กล่าวแล้วตังมหาทุกตังกะมหาทุกตานั้น อิติว่านะเข้าอิติตรงนี้นะครับนะอิติว่า สัมมะ มหาทุกตะ ดูก่อนมหาทุกตะผู้สหายนะสัมมะเนี่ยบางทีเขาก็แปลว่า ผู้มีธุระอันเสมอนะครับผู้มีธุระอันเสมอแต่ผมก็พาแปลง่ายๆ ดูก่อนมหาทุกตะผู้สหายนะประโยคต่อมานี้เติมตะวังเข้ามานะครับตะวังอันว่าท่าน มามังนาสยิ อย่ายังเราให้ฉิบหายแล้ว นะครับ มาแปลว่าอย่านะครับมาเนี่ยมาแปลว่าอย่า อย่ายังเราให้ฉิบหายแล้ว ตะวังอันว่าอาหังอาหังอันว่าเรา ปะโตถึงแล้ว มหาวิเหสังซึ่งความลำบากใหญ่ การณาเพราะเหตุตวะแห่งท่าน แต่บางทีก็สามารถแปลปัตโตแปลว่าเป็นผู้นะครับแล้วเติมอัมหิเข้ามานะ อาหังอันว่าเราปัตโตเป็นผู้ถึงแล้ว มหาวิเหสังซึ่งความลำบากใหญ่การณาเพราะเหตุตวะแห่งท่าน อัมหิย่อมเป็นนะเติมอัมหิเข้ามานะครับ มนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายนยิงสุนำไปแล้วปตะภิกขุซึ่งภิกษุพูดถึงแล้วทั้งหลาย อัตโนอัตโน นะอัตโนอัตโนแก่ตนแก่ตน อาโรปิตานิยาเมนะ โดยทำนองแห่งภิกษุอันข้าพเจ้ายกขึ้นแล้ว อาโรปิตะแปลว่ายกขึ้นนะครับ โดยทำนองแห่งภิกษุอันข้าพเจ้ายกขึ้นแล้ว ปันเน ในหนังสือ แล้วก็ต่อมาประโยคต่อมานะครับ เติม ปุคโลเข้ามา ปุคโลอันว่าบุคคลนะตรงนี้แปลรวบนะครับ ตั้งแต่อัตโนจนมาถึงนามะนี่แปลรวบ ปุคโลอันว่าบุคคล นามะ ชื่อ แปลรวบเลยนะ อัตโนเคเห นิสินนะภิกขุงนิหริตวาเทนโตนามะ อันว่าบุคคลชื่อผู้นำออกแล้ว ซึ่งภิกษุผู้นั่งแล้วในเรือนของตนให้อยู่ นัตถิย่อมไม่มีนะครับ ชื่อออกจากนี้นามะ ชื่อเทนโตนะแปลแค่คำว่าผู้ เทนโตแปลว่าผู้ให้อยู่ เราแปลแค่คำว่าผู้ออกไป ทิ้งคำว่าให้อยู่ไว้นะครับ อันว่าบุคคลชื่อผู้นำออกแล้ว ซึ่งภิกษุผู้นั่งแล้วในเรือนของตนให้อยู่ย่อมไม่มี ต้องแปลแบบนี้นะครับ แปลรวบ ต่อมา ปณะนะครับ ส่วนว่า สัทธาอันว่าพระศาสดา โทวิตวา ล้างแล้วหรือส่งแล้ว มุขังซึ่งพระพักตร์ นิสินโน ประทับนั่งแล้ว คันทกุติยังเอวะ กุติยังกับเอวะนะครับ ในพระคันธกุฎีนั่นเทียว ต่อมา ราชยุวราชเสนาปฏิอาทโย อิสรชนานะครับ เติมคำว่าอิสรชนาเข้ามา อันว่าอิสรชนทั้งหลายมีพระราชา และยุวราชา และเสนาบดีเป็นต้น โอโลเกตวา แปลว่าแลดูแล้วนะครับ แปลควบกับนิสินนา แปลไปพร้อมกัน โอโลเกตวานิสินนา นั่งแลดูแล้ว นิคมนัง ซึ่งการเสด็จออก คันธกุติโต จากพระคันธกุฎี สัตถุของพระศาสดา มีเลขในเล็กนะครับ มีเลขในเล็กนะ เลขในเล็กตรงนี้ เข้าตรงนี้นะครับ อิติอยู่ตรงนี้นะ ข้างหลังอิติเติมอาสายะเข้ามานะครับนะ นั่งแลดูแล้ว ซึ่งการเสด็จออกจากพระคันธกุฎีของพระศาสดา อาสายะด้วยความหวัง อิติว่า คมิสามะนะคมิสามาติ นะแยกบทเป็นคมิสามะกับอิติเติมมะยังเข้ามาเป็นประธาน มะยังอันว่าเราทั้งหลายคเหตวา รับเอาแล้วปัตตังซึ่งบาท สตุของพระศาสดา คมิสามะจักไปอิติดังนี้ ต่อมานะครับ พุทธานามะ ชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายกโรนติ ย่อมกระทำอนุกัมปังซึ่งการอนุเคราะห์ ทุกขเต ในบุคคลพูดถึงแล้วซึ่งยาก ตวางันว่าท่าน คันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหาร หาเลขในนะครับวิหารังสู่วิหาร วัฏะมาที่วัฏะวัฏะเป็นกริยาของตวังนะครับลงหิวิพัตนะลงหิลบหิ วัฏะจงกล่าวหรือจงบอก จงกล่าวนะครับจงกล่าวสัทธารังกะพระศาสดา อิติ อิติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทุกขโตมหินะครับแยกบทเป็นทุกขโตกับอัมหินะเติมอหังเข้ามาอหังอันว่าข้าพระองค์ ทุกขโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งยาก อัมหิย่อมเป็น ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายกโรถะขอจงกระทำ สังหังซึ่งการสงเคราะห์มามะแก่ข้าพระองค์สเจท่าว่า ปุญญังอันว่าบุญเตของท่านอัตถิมีอยู่ไซ ตวังอันว่าท่าน ลัชสิจักได้อัฏฐาแน่แท้ ลัชสิจักได้นะครับละพระธาตุแล้วก็สัสสิวิพัฒน์นะ แปลว่าจักนะครับจักได้อัฏฐาแน่แท้อิติ ดังนี้ เนื้อความที่เราแปลมานะครับก็คือต่อจากครั้งที่แล้ว ที่มหาทุกตะเนี่ยมาทวงพระ นะที่ตัวเองนิมนต์ไว้นะรูปหนึ่งเพื่อไปฉันที่บ้าน แล้วก็บุรุษผู้ขวนขวายนะบุรุษที่ชวนเขาทำบุญเนี่ย พอเห็นมหาทุกตะก็จำได้ว่ามหาทุกตะนี้นิมนต์พระไว้รูปหนึ่งแล้วตัวเองก็ไม่ได้จัดพระให้ นะมหาทุกตะก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ เพื่อขอพระจาก คนที่ชวนนี้คนที่ชวนนี้ก็ ชาวบ้านนะชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นั้นนะก็มาตำหนิ คนที่ชวนว่าจัดพระให้คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่จัดให้มหาทุกตะซึ่งนิมนต์ไว้เพียงแค่รูปเดียว นะท่านทำกรรมหนักซะแล้วนะ บุรุษคนนั้นจึงอายเก้อเขินนะครับเพราะคำของชาวบ้าน จึงได้พูดกับมหาทุคตะว่า โอ้ยสหายเอ้ยมหาทุคตะผู้สหาย ท่านอย่าทำให้เราฉิบหายเลย เรานะถึงความลำบากอย่างใหญ่ก็เพราะตัวท่านนะเพราะเหตุแห่งท่าน ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยได้พาเอาภิกษุ ที่ผมนะจัดไว้สำหรับตัวพวกเขาเองเนี่ย ตามที่ผมจัดไว้ตามที่ผมเขียนไว้ในหนังสือ แล้วใครล่ะ จะมอบพระซึ่งนั่งอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วให้ท่านได้ล่ะคงไม่มีหรอก คนนั้นก็แก้ตัวไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็พูดต่อว่า โน่นพระพุทธเจ้านะตอนนี้พระพุทธเจ้า ประทับ พระพุทธเจ้าทรง ล้างพระพักตร์แล้วนะประทับนั่งอยู่ที่พระคันธกุฎี พระราชายุวราชาเสนาบดีทั้งหมดเนี่ย ก็พากัน นั่งมองดูการเสด็จออกจากพระคันธกุฎีของพระศาสดา นะว่าเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าจะเสด็จออกจากพระคันธกุฎี นะ นั่งแลดูอยู่ทำไมล่ะก็เพราะหวังว่า พระพุทธเจ้าจะรับบาตรของ เพราะหวังว่าตัวพวกเขาเองจะได้รับบาตรของพระพุทธเจ้าและนิมนต์ไปฉันที่บ้านไปฉันที่วัง ขึ้นชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย จะกระทำการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากฉะนั้น ตัวท่านเอง นะไปยังวัดนะไปยังวิหารของพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกระผมเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากขอพระองค์ ช่วยกระทำการสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด นะถ้าตัวท่านเนี่ยมีบุญ ท่านก็จะได้พระพุทธเจ้าไปฉันที่บ้านของตนเอง นะนี่ก็คือบุรุษที่ขวนขวายนะครับ นะได้แนะนำให้มหาทุคตะเนี่ยลองไปนิมนต์พระพุทธเจ้าดู นะถ้ามีบุญพระพุทธเจ้าก็จะรับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีพระรูปอื่นแล้วมีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว นะ เรื่องราวที่เราแปลมาเมื่อกี้ก็ได้เนื้อความประมาณนี้นะครับ เอาละวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับสัพเพตุมเหสุขิตาโหทะทุขามุชทะ